หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การปกครองระบอบประชาธิปไตยนะวันนี้จะเป็นเรื่องของความสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแน่นอนวันนี้เรามาวิเคราะห์ความสำคัญกันและความจำเป็นว่า ประชาธิปไตยนะครับมีความสำคัญอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ระบอบประชาธิปไตยครับเป็นระบอบการเมืองการปกครองที่เน้นให้ประชาชนนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการตรวจสอบนะครับโดยที่ประชาชนนั้นนะครับจะเลือกผู้แทนของตนไปทำหน้าที่ในการที่จะ กระทำกิจกรรมต่างๆแทนตนเองครับผ่านกระบวนการการเลือกตั้งที่ผ่านมาเรามีการเลือกตั้งในรูปแบบหลากหลายรูปแบบมากถ้าเป็นในประเทศไทยเราเลือกตั้งประชาชนเลือกตั้งมีใครบ้างที่ทำหน้าที่แทนประชาชน ก็เริ่มจาก ผู้ใหญ่บ้านถูกไหมครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกอะไรต่างๆนายกอบจ.ที่ผ่านมาใช่ไหม ผู้ว่าราชการจังหวัด ในกรุงเทพใช่ไหมครับถ้าเป็นคนในกรุงเทพก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดในกรุงเทพมหานครหรือจะเป็นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกทั้งนะครับก็มีในเรื่องของผู้แทนของประชาชนก็คือสสไปเลือกนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารประเทศอีกทีหนึ่งอันนี้นะครับคือระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นผู้เลือกผู้แทนของตนเข้าไปทำหน้าที่ครับ ประชาธิปไตยในลักษณะของการเมืองการปกครองมีลักษณะอย่างไร ลักษณะแรกครับประชาธิปไตยของประชาชนประชาชนสามารถดำเนินการต่างๆได้เลยครับเพื่อให้มีรัฐบาลตามเจตจำนงของตนเอง ซึ่ง นะครับสามารถทำให้รัฐบาลเนี่ยทำตามข้อเรียกร้องของตนเองโดยใช้วิธีต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญสำหรับประชาธิปไตยนะครับก็คือในเรื่องของการที่จะทำอะไรก็ตามแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของในเรื่องของความถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ตามสันติวิธีนะครับอย่างเช่นช่วงปีที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องต่างๆการชุมนุมต่างๆเพื่อให้เป็นตามเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ ข้อต่อมานะครับในเรื่องของความหวงแหนในเรื่องของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยซึ่งเป็นการแสดงออกครับโดยการปฏิบัติตนตามกฎหมายครับแล้วก็การเอาใจใส่บ้านเมืองของตนเองโดยที่ประชาชนนั้นนะครับเห็นว่าประชาธิปไตยของเขามีความไม่เป็นธรรมที่ผ่านมามีการเรียกร้องในช่วงปีที่ผ่านมาก็มีการเรียกร้องจากคณะราษฎรด้วย3ป.ด้วยการสรุปเป็นดังนี้ครับแต่คณะราษฎรเขาบอกว่าอย่างแรกครับต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการเปิดวิสามัญรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับฉบับประชาชนเพราะประชาชนเห็นว่า ความห่วงแหนของเขาเนี่ยเห็นว่าประชาชนนั้นนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการที่มีรัฐธรรมนูญหรือมีกฎหมายในการปกครองในลักษณะแบบนี้ อย่างที่3 3ป.ในลักษณะที่3คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับกลับมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตามครรลองของธรรมตามรูปแบบของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นเองอันนี้แหละครับแสดงให้เห็นว่าประชาชนนะครับให้เห็นความสำคัญแล้วก็หวงแหนในการปกครองระบอบประชาธิปไตยต้องการให้เป็นไปตามเจตจำนงหรือความต้องการตามกฎหมายนะครับแล้วก็เอาใจใส่บ้านเมืองในทางที่เรียกว่า มองถึงคนหมู่มากเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ต่อไปครับเป็นเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรงสำหรับประชาธิปไตยครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าประชาชนต้องมีส่วนร่วมโดยตรงในการตัดสินใจกิจการบ้านเมืองที่มีความสำคัญสิ่งที่สำคัญเลยสำหรับประชาชนคือในเรื่องของกฎหมาย รัฐธรรมนูญฉบับหน้าครับถึงเวลาแล้วของประชาชนอันนี้คือสิ่งที่คณะราษฎรหรือประเทศไทยต้องการณตอนนี้เลยนะครับแต่ระดับโลกก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการตัดสินใจกิจการบ้านเมืองต่างๆถ้ามองในประเทศไทยตอนนี้ก็คือต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับต้องการการเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะเห็นว่าตอนนี้ครับผู้นำประเทศของเราบริหารจัดการประเทศไม่ดีก็มีการเรียกร้องต่างๆเกิดขึ้นอันนี้แหละครับที่ประชาชนไปมีส่วนร่วมตรงแต่สิ่งที่ประชาชน มีส่วนร่วมตรงคือในเรื่องของการเลือกตั้งนั่นเอง ประชาชนนะครับประชาธิปไตยโดยประชาชนต่อไปก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมโดยอ้อมครับโดยอ้อมเนี่ยทุกวันนี้ประชาชนคนไทยนะครับถ้ามุมมองในของประเทศไทยก็คือจะเป็นในลักษณะแบบนี้ประชาธิปไตยโดยประชาชนหมายความว่าประชาชนเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่ในการปกครองประเทศของตนเองของ เขาเรียกว่าแทนตนเองครับโดยการที่เลือกสสไงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลือกเข้าไปเพื่อในการที่จะ บริหารประเทศไปคัดค้านไปดำเนินการในสิ่งที่มันถูกอะไรไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปว่าผิดถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดรวมถึงในเรื่องของการที่ไปออกสิทธิ์ออกเสียงไว้วางใจไม่ไว้วางใจเขาเรียกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงต่างๆที่เห็นว่ารัฐมนตรีกระทรวงหรือนายกรัฐมนตรี ทำงานเขาเรียกว่าก็มันจึงเป็นที่มาว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ไว้วางใจในการทำงานดำรงตำแหน่งตรงนี้ก็ประชาชนเป็นเลือกผู้แทนเข้าไปครับประชาชนเลือกสสเข้าไปประชาชนสสก็ต้องทำหน้าที่ตอบแทนประชาชนโดยการทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานนะครับ อภิปรายในเรื่องของการทำงานของทั้งนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆว่าเห็นควรด้วยไหมสมควรไหมที่จะดำรงตำแหน่งต่ออันนี้ก็เป็นการอภิปรายไว้วางใจก็เห็นได้ว่ามีการไว้วางใจไม่ไว้วางใจจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็งดออกเสียงเป็นเท่าไหร่นั่นเอง ประชาธิปไตยในอุดมของอุดมการณ์ทางการเมืองครับประชาธิปไตยในอุดมการณ์ทางการเมืองเปรียบเสมือนกับการกำหนดเป้าหมายและก็แนวทางประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ให้แก่มนุษย์เพื่อที่จะได้กระทำให้เป็นจริงต่อไป ทำไมต้องกระทำเป็นจริงเพราะว่าประชาธิปไตยในอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ให้กับประชาชนนั่นเอง อุดมการณ์ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพโอ้โหในช่วงปีที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเลยครับคราวนี้อยากให้มุมมองในประเทศไทยแล้วกันประเทศอื่นๆก็เป็นในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกัน แต่สำหรับประเทศไทยแล้วนะครับในเรื่องของการอุดมการณ์ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพเนี่ยจะมีในเรื่องของ สิทธิและเสรีภาพอันชอบธรรมตามกฎหมายที่ประชาชนทุกคนต้องได้รับ ผู้อื่นนะครับหรือว่ารัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะละเมิดได้ แต่อุดมการณ์ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพนะครับก็จะมีในเรื่องของการแบ่งอำนาจออกเป็น3ส่วนเพื่ออะไรครับเพื่อถ่วงดุลอำนาจไม่ให้เกิดการกระทบต่อสิทธิของประชาชน มีทั้งอำนาจนิติบัญญัติครับอำนาจบริหารและก็อำนาจตุลาการอำนาจนิติบัญญัตินะครับในผู้ที่มีอำนาจนิติบัญญัติก็จะมีทั้งสสสวที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็การแต่งตั้งอำนาจบริหารนะครับก็จะเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ส่วนอำนาจตุลาการเป็นเรื่องของศาลต่างๆที่มีหน้าที่ในเรื่องของการตัดสินคดีความที่ให้ความเป็นธรรมต่อสิทธิและเสรีภาพกับประชาชนมากที่สุด อันนี้คืออุดมการณ์ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพ ต่อไปอุดมการณ์ว่าด้วยความเสมอภาคครับจะเป็นเรื่องของความเสมอภาคทางการเมือง นี่สำคัญมากครูเน้นย้ำเสมอครับว่าประชาธิปไตยเน้นความเสมอภาคประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมทำการเมืองสิ่งที่สำคัญคือที่สุดคือการเลือกตั้งทุกคนต้องได้รับการเลือกตั้งว่าด้วยความเสมอภาคครับ ว่าด้วยความเสมอภาคในเรื่องต่อไปคือในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ ต้องลดช่องว่างทางเศรษฐกิจครับระหว่างคนรวยกับคนจนให้มีช่องว่างน้อยที่สุด ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกินอยู่ครับการประกอบอาชีพหรือที่อยู่อาศัยหรือในเรื่องของการศึกษาทุกคนต้องได้รับการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมกันเรื่องของรายได้นะครับซึ่งต้องได้รับอย่างความเป็นธรรม เหมือนกับที่ผ่านมาประเทศไทยตอนนี้ก็พยายามที่จะมองในทางทฤษฎีที่พยายามทำให้ทุกคนนั้นได้เรียกว่าคนรวยกับคนจนมีช่องว่างที่ห่างกันลดน้อยลงนั่นเอง อุดมการณ์ต่อไปครับว่าด้วยความเสมอภาคทางโอกาสทุกคนต้องได้รับการ เรียกว่าได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกันอย่างเสมอภาคกันนะครับอย่างเช่นในภาพนี้ ต้องได้รับการศึกษาอันนี้จะเป็นเรื่องของการศึกษาถูกไหมครับเรื่องของความเสมอภาคค่าเทอมเท่าไหร่นะครับค่าเทอมเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องที่เรียกว่าเท่ากันแล้วก็ได้รับการศึกษาที่อย่างเท่าเทียมกัน ยิ่งทุกวันนี้ครับแต่มันก็เป็นไปได้ยากเพราะด้วยค่าอุปกรณ์การเรียนถูกไหมครับค่า คุณครูค่าอาจารย์พิเศษค่าเรียนค่านู่นค่านี่ค่านั้นมันเยอะแยะมากมายจึงเป็นไปได้ยากที่ความเสมอภาคทางโอกาสทางการศึกษาเนี่ยเป็นไปได้ยากค่าเทอมแพงครับคุณภาพในการเรียนก็อาจจะสูงขึ้นก็ว่ากันไปตามความเป็นจริง ครับ เรื่องต่อมาครับว่าด้วยหลักการสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศซึ่งอำนาจอธิปไตยคืออะไรอำนาจอธิปไตยก็คือแบ่งออกเป็น3อำนาจด้วยกันก็คืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและก็อำนาจตุลาการซึ่งอำนาจต่างๆเหล่านี้ ประชาชนเป็นผู้เลือกขึ้นมานะครับเป็นผู้ที่เรียกว่ากลุ่มอำนาจตัวนี้เพราะผลประโยชน์ที่สุดของระบอบประชาธิปไตยคือประชาชนต้องได้รับผลประโยชน์มากที่สุดครับ ต่อมาครับ หลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือทุกคนต้องได้รับสิทธิเรื่องของการเลือกตั้ง สิ่งที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยคือมีการเลือกตั้ง นะครับ ประชาชนทุกคนต้องมีความเสมอภาคกัน เสมอภาคในทุกๆเรื่องเลย ทั้งสิทธิเสรีภาพ ความเท่าเทียม โอกาสต่างๆ ทุกคนต้องเสมอภาคกันหมด ไม่มีการจำกัดครับว่าทุกคนนั้นอยู่เหนือกว่า แม้แต่รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสำหรับประเทศไทยครับ รัฐบาลบริหารนะครับประเทศตามหลักนิติธรรม หลักนิติธรรมในที่นี้หมายถึงต้องบริหารตามหลักรัฐธรรมนูญที่ได้มีการเขียนขึ้นมาร่างขึ้นประกาศใช้ขึ้นมานะครับ อย่างรัฐธรรมนูญในทุกวันเนี่ยครับก็ต้องปฏิบัติตาม อย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผ่านมารัฐบาลก็ต้องบริหารประเทศตามกฎหมาย อย่างเช่นเกิดเหตุชุมนุมเนี่ยก็ต้องงดใช้ในเรื่องของความรุนแรงนะครับตามหลักนิติธรรมให้มันถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้คือหลักการสำคัญของการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย สำหรับในประเทศพม่าใช่ไหมข่าววันสองวันที่ผ่านมานี้ก็มีการทำรัฐประหารจะเห็นได้ว่านะครับ เริ่มมีการใช้ความรุนแรงและเริ่มมีการใช้แก๊สน้ำตารวมถึงกระสุนยางอะไรต่างๆ ฉะนั้นก็ต้องให้เป็นไปตามหลักการบริหารประเทศตามหลักนิติธรรม ไม่ใช่แค่รัฐบาลแต่เพียงอย่างเดียว ประชาชนก็ต้องใช้ความรุนแรง แล้วก็ปฏิบัติตามข้อกฎหมายเหมือนกัน หลักการสำคัญที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือประชาธิปไตยคือต้องยอมรับเสียงส่วนใหญ่ และเคารพเสียงส่วนรวม แต่เสียงส่วนน้อยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะละทิ้งได้นะสำหรับคนที่ได้การเลือกตั้งหรือการโหวตการลงคะแนนเสียงอะไรต่างๆ ประชามติออกเสียงอะไรต่างๆ ก็อย่าลืมเสียงส่วนน้อยนะครับ ซึ่งเสียงส่วนน้อยก็ต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ด้วยที่มีการเลือกไปการโหวตไปอะไรต่างๆ ความเท่าเทียมกันในการออกเสียงไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนครับในเรื่องของการปกครองประชาธิปไตยไม่แบ่งครับไม่แบ่งเพศ ฐานะ นะครับอายุหรืออะไรก็ตามแต่ทุกคนต้องเท่าเทียมกันในการออกเสียงไม่มีใครได้เขาเรียกว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันทุกคนมีสิทธินะครับที่เท่าเทียมกันในการออกเสียงยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกันครับบางครั้งนะครับทัศนคติไม่ตรงกันความคิดไม่ตรงกันนะครับยิ่งเป็นในเรื่องของถ้าคุยการเมืองกันเนี่ยโอ้โหเป็นไปที่ได้ยากมากเลยบางครอบครัวไม่สามารถที่จะคุยกันได้มันจึงมีคำพูดที่เรียกว่าคิดต่างแต่ไม่แตกแยกหมายความว่าคนเราสามารถคิดต่างกันได้ครับแต่ก็ไม่ควรที่จะมาแตกแยกกันมันเป็นหลักในเรื่องของการที่ประชาธิปไตยต้องยอมรับเหตุผลซึ่งกันและกันอย่าใช้แต่อารมณ์ครับใช้เหตุผลซึ่งกันและกันนั่นเอง สำหรับในวันนี้ครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นการพูดถึงความสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยหวังว่าในวันนี้ครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าสามารถวิเคราะห์ได้ว่าประชาธิปไตยนั้นสำคัญมากน้อยเพียงไหนในการบริหารหรือการเอาไปใช้ในการปกครองประเทศสำหรับในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือครูพูดเร็วไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ